บนนี่เนาะ
อ๋อ อ๋อ แต่ก่อนแขนนี่
แขนนี่ แขนบนนี่ แต่เขาเอาแขนเขาถ่ายรูปแขนได้ก่อ แขนนกเองอะ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ติด
ข้างนี้หน่อย นี้หน่อย นี้หน่อย อ๋อ แต่ก่อนแขนอย่างนั้น
แขนนี่นะ ตอนนั้นแขนเนี่ย
เออ ข้างไว้ ข้างไว้ เออ ข้างไว้ ข้างไว้เด้อ อ่ะ ข้างนี้หน่อย มา เดี๋ยวนะ
นกเขานักก่อนมากินมะม่วงกินอย่าง
อ๋อ
นี่น้อยนักนักก่อนนี่นะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เลยเอามาห้อยผ้าเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้ฝนตกใส่อ่ะ ก็เลยว่าตาโบไปหมดแล้วเนาะ ตาสีผ้าหายไปละ ก็ไปจัดงามอ่ะ มันเปียผมยาวแล้วผมนั่นหล่นไปเหีย ก็เลยก็ได้ผมอีกก็ต้วยใจเนาะ ก็เลยซื้อหื้อเนี่ยค่ะ มันแปงแม่สายวันนั้นน่ะ 99 น่ะ แม่สายมันถูกเนาะ <coughs> ครั้งแรกนี่เอาลูกสาวไปแอ่วอันบิ๊กซีเนาะ อายุประมาณ 3 ขวบ แล้วลูกสาวก็ได้ตุ๊กตาตัวนี้เนาะ ประมาณตัวละ 800 แล้วบ่มีสตางค์ก็ยืมตังค์เปิ้นซื้อเอกอะ แล้วตอนนี้มันมาพอจะ 40 ปีแล้วเนาะ เลยเสียดายเนาะ ปีที่แล้วนี่ก็เลยเอามาไว้ตี้ไอ้ข้างร้าน หื้อคนดูว่าอย่างใดอย่างใดเนาะ เป็นตุ๊กตาลูกเนาะ แต่นี่เขากั๋ว กั๋วแล้วก็เลยมาไว้ตี้อันห้องหน้าหยอหน้าห้องน้ำอีเนาะ หน้าส้วม เขายังกั๋วอยู่อีเนาะ ตอนนั้นใส่หมวกกันน็อกเนาะ มันบ่ได้หันหมวกกันน็อกเนาะ แล้วเนี่ยหมวกกันน็อกก็ตอนนั้นนี่ <laughs> แต่บ่าเดี่ยวนี้เอามาไล่นกเขา เพราะนกเขามากิ๋นผักกับลาบลุงอีเนาะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้นกเขาก็กั๋วละ นกเขาก็กั๋วขนาดนักอะ ตึงบ่มาใก้ละ บ่าเดี่ยวนี้ซ้ำเอามาไล่ไก่ลุง กิ๋นผักในสวนลุง ผักกับลาบเนาะ แต่นี่ก็ตาโบ แต่น่าเอ็นดูน่าสงสารนี่ค่ะ ก็เลยมาห้อยนี่เนาะ ตอนนั้นเฮาก็ตุ๊กข์ยากเนาะ เฮาก็เลยว่าเก็บมันไว้เนาะ บ่แน่เผามัน แต่นี่บ่าเดี่ยวนี้ขามันก็เลยเป๋นอย่างอี้ เลยเอาผ้ามาหุ้มไว้เนาะ ขามันเป๋นอี้ไปไหนเนาะ นี่นะ เนี่ย น่าเอ็นดู น่าสงสารมันเนาะ
แล้วไล่นกนี่เป็นยังไงฮะ นกกลัวไหมฮะ
นกกลัว นกกลัว ไก่กลัว แต่คนก็สะดุ้งเนาะ เออ คนเอาไว้ก็สะดุ้งเนาะ
เวลามาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเป็นไงฮะ
ก็สะดุ้งเหมือนกั๋น สะดุ้งกำเดียวเองเนาะ สะดุ้งน็อกไอ้กะ อย่าง
แล้วก็ลูกค้ามาเข้าห้องน้ำเขาว่าไงบ้างฮะ
เขาว่า โอ๊ย ตกใจอะกะ ป้าทำอะไรไหนอะเนาะ เออ ป้าเอามาไล่ไก่ไล่นกอย่างเงี้ย เออ เขาถามไอ้เนาะ ไล่ไก่ไล่นกลุงอย่างเงี้ย
แล้วเห็นว่าสุนัขกลัวไหมฮะ
สุนัขก็กลัว สุนัขมาหลังบ้านนี่ก็กลัวเนาะ เห่าไอ้กะ สุนัขตี้อื่นนั่นนะมาเห่า แต่สุนัขเฮานี่ฮู้ละ สุนัขเฮาตี้ขังนะ แต่เปานี่เปิ้นบ่กั๋วละ เออ ดมดมดมอย่างเงี้ยเนาะ เออ แล้วสุนัขตี้อื่นนี่มาใก้ละ กั๋ว เหมือนกับคนไล่อะเนาะ
แล้วตอนนี้นี่นกไม่มาละ
นกบายบายละ ไก่ก็ไม่มาละ
หายหมด
หายหมด
มีลูกค้าก็มาตกใจกันอยู่
ลูกค้าก็ตกใจมันอยู่ <laughs>